สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวกันอีกแล้วนะครับว่า สำหรับคุณสุนทรรักรงค์ก็ได้ดันความฝันของชาวสวนยาง เพื่อที่จะตั้งไข่กองทุนสวัสดิการชาวสวนยางแบบสมัครใจจ่ายสมทบนั่นเอง เพื่อที่จะเล็งคนกรีดยางมีบำนาญกับประกันสุขภาพ หวังเพื่อจะแบ่งเบาภาระของรัฐที่จะดูแลนั่นเองครับผม ก่อนอื่นจะไปเข้ารายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทย หรือสคยท และกรรมการการยางแห่งประเทศไทย หรือบอร์ดกยทนั่นเอง ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊กว่าขอขอบคุณท่านสังเวชทวดน้อย กรรมการการยางแห่งประเทศไทย ที่ไว้วางใจให้ผมเป็นประธานคณะทำงาน ศึกษาแนวทางจัดตั้งกองทุนสวัสดิการเกษตรกรชาวสวนยางแบบสมัครใจจ่ายสมทบ ลักษณะสวัสดิการบริการ ซึ่งอยู่ภายใต้คณะอนุกรรมการศึกษาข้อมูลการจัดสวัสดิการอื่นๆ เพื่อเกษตรกรชาวสวนยางตามมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ ห้า ที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม นั่นเองครับ ผมจะทำหน้าที่รับใช้เกษตรกรและคนจนด้วยหัวใจนั่นเอง และขอให้กำลังใจพี่น้องชาวสวนยางที่กำลังลุ้นเงินเยียวยาโควิดนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางท่านใดที่ยังตกหล่นถูกละเมิดสิทธิ์ไปช่องทางอุทธรณ์ผมทำหน้าที่ให้พี่น้องชาวสวนยางชายขอบและคนจนได้กินด้วยอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้ว จากนี้ผมขอต่อไปต่อในการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการเกษตรกรชาวสวนยางแบบสมัครใจจ่ายสมทบ ลักษณะก็คือสังคมสวัสดิการเพื่อให้คนกรีดยางมีบำนาญเมื่อกรีดยางไม่ไหวให้พี่น้องชาวสวนยางรายย่อยมีประกันสุขภาพและอื่นๆอีกด้วย ตามที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางออกแบบมาเพื่อที่จัดการตนเองด้วยด้านสวัสดิการอันจะช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐในการดูแลประชาชนด้านสวัสดิการนั่นเองครับผมคำสั่งที่แต่งตั้งคณะ ทำงานศึกษาแนวทางจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชาวสวนยางแบบสมัครใจ จ่ายสมทบลักษณะก็คือเป็นแบบสวัสดิการนั่นเองครับผม นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมมาเล่ากล่าวบอกข่าว แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง จะได้มีความหวังมีสวัสดิการเหมือนกับคนอื่นเขานั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คืบหน้าจะมีอะไรอย่างไรผมก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ